โอ้ใหญ่แล้วก็ดำปีเหมือนชะโดเลย นั่นตามมาอีกแล้วตามมาโอ้ยนิ่งนิ่งนิ่ง วัดเห็นตอนกินปะเห็นปากตอนมันดูดไปเลยใช่ไหม โอ้ย ตาม โอ้โหตึงมือเว้ย โอ้โหใหญ่มากอะ ตัวใหม่ก็ดันออกมานะครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่จริง โอ้โห โอ้ยเห็นเลยจะดูโอ้ย โอ้โหดูอ้วนดิ อ้วนดิ โอเคสวัสดีครับสวัสดีนะนักปลาทุกท่านนะครับพบกับผม PIKOOK เรือใบนะครับวันนี้เราจะไปตีปลาช่อนกันนะครับวันนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ น้ำมันเริ่มดีนะครับแล้วแต่ทะเลสาบ มันจะไม่เหมือนกันทุกที่นะครับมันจะสลับกันไปตอนนี้ปากพยูนน้ำมันเริ่มดีปลาช่อนอาจจะมีเราอาจจะหาได้นะครับใช้กบยาง Maximus นะครับนี่ 3.5 เซน8 กรัมนะครับเหยื่อเล็กตีไกลตีพุ่งนะครับ จะมีสีสีนะครับอ่ะซูมมา จะมีสีสีตามรูปแบบนี้นะครับสีเขียวสีเลมอนสีส้มแล้วก็สีดำนะครับมีสีสี นะครับไปเลือกใช้กันได้เลย คันที่ใช้เป็นคันมาเซียบีทนะครับ87นะครับสายก็เป็นมาเซียแบ็กกิตนะครับสายหน้ามาเซียรีโว40 ปอนด์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องวิ่งเรือไปประมาณ20 นาที ตอนนี้เราก็เข้าใกล้หมายแล้วนะครับ แต่มีลมนิดหน่อย ก็ไปลุ้นเอา ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวไกด์เข้าไปแล้วก็ตีเลาะไปเรื่อยๆมีตัวตรงไหนค่อยเค้นออกมานะครับ เห็นอยู่นี่ ไม่สนใจเลย ว่ายหนีด้วย
เห็นมันแล้วใช่ไหม
เห็นโอ้ยนี่ตัวใหญ่ ตัวนี้ใหญ่กว่า
ปลาทูพี่เหรอ
นายถ่ายมันเร็ว มันมีชะโด น้ำมันใสเราเห็นมันชัดเลย ในบัวนี้แน่นอนมีเยอะด้วย ออกมาไหม ด้านขวาก็มีตัวหนึ่งเมื่อกี้ ในบัวนี้มีเยอะแน่ ดูนะครับน้ำมันใส ใสมากใสกิ๊บเลยแล้วก็ มันระแวงมากนะครับ ต้องตีไปไกลๆแล้วก็ ต้องตีพยายามตีที่มันแอบได้นะครับที่โล่งๆไม่กินเลย นั่นตามมาอีกละตามมาโอ้ยนุ่นนุ่นนุ่น วัดโกนไม่รู้โดนไม่โดน วัดโกนไม่รู้โดนไม่โดน เอาทีละตัว โอ้โหตึงมือเว้ยตึงมือเว้ยตึงมือเว้ย ที่ง่ายๆไม่กินกินที่ยาก โอ้โห ที่ง่ายๆไม่กินกินที่ยาก เดี๋ยวถอยเรือก่อน โอ้ต้องถอยเรือก่อนเพราะว่า ดูท่าทางมันจะแอบอยู่หลายตัว โอเค ในที่สุดตัวแรกก็มานะครับ ในที่สุดตัวแรกก็มา ใสสวยด้วยปลาช่อนนี่ อู้สวยด้วยสมบูรณ์อ้วนด้วยดูกินกบยาง Maximus สี เขียวนะครับ ไซส์ประมาณ8ขีด9ขีดได้ นะครับ นี่ โอ้มันกินในบัวนะที่ขอบไม่ค่อยกินไม่มีที่แอบมันไม่ค่อยกินเพราะน้ำใสกิ๊บเลยนะครับคันมาเซียบีทนะครับสายมาเซียแบ็กกิตฝากด้วยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปแล้วก็ไปต่อเดี๋ยวมากระดกในนี่แหละน่าจะมีหลายตัวอยู่ ไซส์สวยด้วยโอเค อุ้ยตาม มันดึงไปเลยไม่รู้ทีว่าโดนไม่โดนหญ้ามันบังโอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นปลาวันนี้อุ้ยติดนิดเดียวด้วย สวิงมีไหม โอ้โห โอ้โหดูอ้วนดิ ดูอ้วนดิ โอ้โห ติดนิดเดียว ไม่เห็นทีว่ามันโดนไม่โดนเนี่ย โหดูอ้วนดิ โหโลกว่าอีกละ มันอยู่ในนี้จริงๆข้างนอกมันโล่งนะครับไม่มีอะไรเลยสาหร่ายก็ไม่มีมันก็อยู่ในบัวในหญ้านี่แหละครับ ต้องวิ่งแล้วก็หาหมายไปเรื่อยแต่ ดู กบยาง Maximus สีส้มนะครับปลาช่อนทะเลสาบอ้วนไม่เจอหลายปีแล้วปลาช่อนทะเลสาบที่ใหญ่แล้วก็อ้วนแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ไซส์ป๊อกๆนะครับมาหมายนี้โอ้โห หมายเนี้ย ปีนี้ผมมา4 ครั้งแล้วน้ำไม่ดีทุกครั้งเลยแต่ว่าครั้งนี้น้ำดี โอ้วิ่งออกมากัดเลยเดี๋ยวมาถ่ายรูปแล้วไปต่อ เอ้ย นี่เลยคันนี้เลยมาเซียบีท87ก็พอเหลือๆตีปลาช่อน นะครับสายมาเซียแบ็กกิต มาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูป ไหนวะ โอ้โห โอ้โห ว่าแล้วต้องเป็นปลาช่อน โอ้โห สุดยอดนะตัวนี้ สุดยอดสุดยอดตรงที่ว่า ตื้อหลายไม้มากมันดันขึ้นมาน้ำมันใสนะครับแล้วมันเห็นเหยื่อชัดมันระแวง ปลาถ้าเกิดน้ำใสมันระแวง ตื้อนานมากประมาณ20นาทีได้คืออยากได้มันจริงๆเพราะมันดันขึ้นมาใหญ่ใหญ่เลยแล้วเปลี่ยนกบเป็น3ตัวแล้ว เปลี่ยนเป็นสีส้มตอนแรกสีเขียวสีเลมอนนี่เปลี่ยนเป็นสีส้มในที่สุดมันก็ยอมกัดนะ โอ้โหตอนแรกอะไม้แรกเลยที่ดันอะแล้วก็เห็นตัวมันพอใส่แว่นตัดแสงก็ดู น้ำมันใสเห็นตัวเลยแล้วอยากได้ก็เลยเค้น เค้นจนในที่สุดก็โอ้โหใหญ่จริง ฟันหักเลย ให้ดูเหยื่อก่อนดู โอ้โหเปลี่ยนเป็นสีส้มนะเปลี่ยนเหยื่อ3ตัวละ บางที บางคนอาจจะคิดว่าเหยื่อไม่มีผลนะสีแต่การสะท้อนแสงของแต่ละสีก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้มีโลครึ่งเกินด้วยเกินโลครึ่งด้วย นี่ปลาช่อนใหญ่ นะมันมี 2-3 ตัวแหละเพราะว่ามันดันขึ้นบ้าง อะไรบ้างมันดันมาแล้วก็มาใกล้เรือแล้วก็มันก็เข้าป่าไปไอตัวใหม่ก็ดันออกมานะครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่จริง ฝากไว้ด้วยนะครับกบยาง Maximus นี่ใช้สีส้มนะครับสายรีโวนะครับนี่กลืนไปแบบนี้ไม่มีปัญหา โอ้ใหญ่จริง ฝากคันด้วยนะครับคันมาเซียบีท87นะครับไซส์เนี่ยเกือบ2กิโลเนี่ยวัดกระเด็นเลยโอเค กัดรู้สึกถึงมือแล้ว แต่ว่าวัดไม่โดน น่าจะกินแหละตัวนี้ โอ้โหต้องโหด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  ปลามีแต่ตัวใหญ่ ปลามีแต่ตัวใหญ่โอ้โห โอ้โหมาอีกตัว สุดยอดจริงปลาบัวนี่ วนไปหลายหมายแล้วกลับมาหมายบัวนี้กลับมากินจนได้ ตัวนี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ของวันนี้นะไม่ใช่ไม่ใหญ่ตัวนี้มี7-8 ขีดอ่ะนี่ กบยาง Maximus สีส้มนะครับ นี่กับปลาไซส์7-8 ขีด สวยงามเลยตัวใหญ่ทั้งนั้นนี่ คันมาเซียบีทนะครับสายแบ็กกิตฝากด้วยนะครับ ถ่ายรูปอีกทีนึงแล้วไปกันต่อ เสียดายอ่ะ ใจ คัดถ่ายรูปไว้ด้วย ของไหนหรือของพี่ โอ้ยเห็นเลยจะดูโอ้ย โอ้ย โอ้ยกลัวขาดจัง ฮะ โอ้ย เดี๋ยวมันขาดยกก่อน ยกขึ้นเรือก่อนเดี๋ยวมันขาดโอ้ โหโคตรช็อตเด็ดเลยฮะเห็นปลาเลยเห็นตอนกินปะเห็นปากตอนมันดูดไปเลยใช่ไหม โอ้ย สุดจัด
บ้าไปแล้วตอนนี้
โอ้ย อ่ะมีช็อตเด็ดอ่ะช็อตนี้มีช็อตเด็ด มันกัดนะตุ่มไม่โดนแต่เห็นตัวเพราะน้ำมันใสเห็นตัวเลยแล้วก็หย่อนลงไปมันก็ซวบเข้าไปซวบแล้วก็ปล่อยมันนิดนึงแล้วก็วัด ชะโดไซส์3โอ้โหนี่มันหมุนมันหมุนมันหมุน ดีเลย ตัวนี้ได้โชว์ตะเบ็ดเลยตะเบ็ดที่เราใช้แข็งแรงนะครับกับชะโดโอ้ย กับชะโดไซส์นี้ ดู อยู่ริมปากตบดูเดี๋ยวเรามาดูเหยื่อกันดูกลืนเข้าไป ดูกลืนเข้าไป ดูกลืนเข้าไป กบยาง Maximus สีส้มครับ โอ้ ซวบเข้าไปเลยดูกลืนเข้าไปสายหน้าเป็นสายมาเซียริโวนะครับ เหนียวน่าจะขาดมากตัวนี้แต่ไม่ขาดรีบยกก่อนเนี่ยถ้าสู้นานก็น่าจะขาดแหละครับ แต่อันนี้โอ้ ยังใหญ่อะ โอ้ยข่าวเรืออีกแล้ว สุดยอดเลยตอนนี้เห็นเลยตอนมันซวบเข้าไปนี่คันมาเซียบีทนะครับ87งัดชะโดสบายนะครับเวทนี้เป็นเวทปลาช่อนตกปลาช่อนกำลังสนุกแต่ชะโดก็ไม่มีปัญหาเนี่ยคันเนี่ยเคยโดนชะโด8กิโลมาแล้ว <laughs> วันนี้โดน3กิโลจะเป็นอะไรไปนะครับโอ้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วไปกันต่อโอ้โห ทะเลสาบรู้สึกว่าจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับ โอเคนะ โอ้ย โอ้โหช่อนยักษ์เว้ย โอ้โหช่อนใหญ่ ในถอยกล้องยัง ถอยแล้วเมื่อกี้ โอ้โหนึกว่าชะโด สุดยอดจริงทะเลสาบวันนี้ ปลาใหญ่จริงๆทั้งใหญ่ทั้งอ้วนเลย ดูกลัวหลุดนะเนี่ยดู เปลี่ยนกบยางมาเป็นสีเลมอนอีกทีนึงโอ้โหโลกว่าจริงๆเลยตัวเนี้ยอย่างอ้วนเลย คือน้ำมันเนี่ยน้ำใสกิ๊บเลย น้ำใสมาก แล้วข้างนอกอ่ะไม่อยู่เลยต้องตีลากออกมาจากข้าง ในหญ้าเนี่ยครับแล้วก็ลากออกมาแต่หลายตัวที่ดันตามมาแล้วก็ไม่กินเพราะว่ามันเห็นเหยื่อชัดเกินไปนะครับแต่บางตัวมันก็เผลอกัดแล้วนะตามมาหลายตัวแต่ว่าไม่กัด โอ้โหปลาช่อนนี่จะดิ้นจะดิ้น ตัวนี้เรามาถ่ายรูปดีกว่า นะครับฝากไว้ด้วยกบยาง Maximus นะครับ 3.5 เซน8 กรัมนะครับคันมาเซียบีท87 สายมาเซียแบ็กกิตนะครับสายหน้ามาเซียรีเวลนะครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป กัดไม่โดนนะตอนแรก กระดกกระดกแล้วหย่อนให้มันโอ้โหซ้ำเห็นหมดเลยตอนมันกัดตอนอยู่ในน้ำเพราะน้ำใสเหมือนตู้ปลาเลย อ่ะไป ไม่โดน ไม่โดน ตัวเล็กอะตัวนี้เราไม่เจอตัวเล็กสักตัวทีนะ กัดที่ที่ไม่กัดเปวันนี้ อุ้ยติดอะไรวะ โอ้ย ติดอะไรวะ ไม่รู้สึกถึงปลาเลยอ่ะ วัดกอย่าแน่เลย ไม่รู้สึกถึงปลาเลย ไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีละ เดี๋ยวมาแก้แค้นใหม่ ไม่มีแล้วนะ โอ้โหใหญ่มากอะ ใหญ่มากอะ โอ้ โหใหญ่แล้วก็ดำปีเหมือนชะโดเลย โอ้ย ปลาช่อนอะไรวะโอ้โห โอ้โห คู่เลย โอ้ ดู มาดูกันใกล้ๆ โอ้กัดไกลแล้วก็ตัวใหญ่ ดูความใหญ่มัน ใหญ่แล้วก็อ้วนด้วยโอ้หาที่ไหนเนี่ยปลาช่อนไซส์เนี่ยธรรมชาติ ดูกบยาง Maximus นะครับสีเลมอน กัดไกลเลยวัดกระเด็นเลยแต่ก็เห็นไหมเมื่อกี้ ไม่เห็นกระเด็นเหรอ
เห็นกระเด็น
โอ้ ยังใหญ่อะ ดูแขน ดู กบยาง Maximus สีเลมอนนะครับ ประทับใจมากเลย ตกใจตื่น เลือดออกแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วไปต่อฝากด้วยครับกบยาง Maximus 3.5 เซน8 กรัมนะครับแล้วก็คันมาเซียบีทนะครับ87โอเค โอ้โห ลากเบรกออก โอ้ยหลุดออกไม่หลุดหลุดอุ้ย โอ้โหลากเบรกออก ดูเบรก ดูเบรก
แข็งหนัก อุ้ย
เสียดายจะเป่ง ไม่คิดเลยว่าจะกินไม้แรก เบรกออกเลย ไม่คิดว่ามันจะกินไม้เดียวเลย ไม่คิดว่ามันจะกินไม้เดียวเลย โอ้ย เป็นไอโดย นึกว่าช่อนตัวแรกเป็นช่อน ตัวสองอะช่อน ตัวนี้นั่นเป็นไอโด
สองไม้สองตัวเลย
ดูนึกว่าเป็นช่อนใหญ่ โอ้สาดีใจ ปกติปลาชะโดแถวนี้นะไม่ค่อยอยู่นะในป่า อยู่ข้างนอกนะข้างในเป็นปลาช่อน ตัวนี้มัน น่าจะเข้าใจผิด น่าจะเข้าใจผิดว่าเป็นปลาช่อน มันเลยมาอยู่กับเขาด้วย แล้วมันไม่ตื่นเลยนะเมื่อกี้ปลาใหญ่กินไปตัวนึงอ่ะ กินก็ไม่อร่อยไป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  วันนี้นะครับกับการหาปลาช่อนอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้ได้หลายตัวเลยนะครับได้พอสมควรเลยแล้วก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตัวไซส์กิโลกว่าทะเลสาบเนี่ยปลาไซส์เนี่ยไม่เจอประมาณ 2-3 ปีได้ละเมื่อก่อนนะเจออยู่บ่อยๆนะครับปีนี้น่าจะน้ำดีแล้วก็ปลาน่าจะชุมอยู่นะครับผลงานวันนี้นะครับก็ต้องฝากกบยาง Maximus ขนาด 3.5 เซน8 กรัมนะครับ2ใบสปินนะครับแล้วก็คันนะครับคันเป็นคันมาเซียบีทผมใช้ 87 นะครับ6ฟุต10 6ฟุต10 นิ้วความยาวนะครับตีปลาช่อนสนุกเลยนะครับแล้วก็สายมาเซียแบ็คคิด B2 นะครับส่วนสายหน้าเป็นมาเซียรีเวลนะครับ 40 ปอนด์ใช้ 40 ปอนด์ 50 ปอนด์เหลือๆครับปลาช่อนไซส์ใหญ่ก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวโม้ปลาดีกว่า โม้ปลาดีกว่าดู จับมาไม่ต้องจับทุกตัวหรอกเนาะ จับมาให้ดูสักตัวก่อน ดู อุ้ย ดูตัวใหญ่มากอ่ะ ดูตัวใหญ่มากๆตัวใหญ่จริงดูใกล้ๆมันได้ใหญ่อีก โอเค กลับไป อันนี้ต้องเอาไปประกอบอาหารนะตัวใหญ่ๆแบบนี้อร่อย แล้วก็ยังไงก็ฝากคลิปด้วยนะครับฝากคลิปช่อง YouTube TikTok นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ